เดินบิดตัวจริงเว้ย มันเดินบิดตัวจริง มันเดินบิดตัวจริง บอกแล้วมันเดินบิดตัวจริง
เราเหมือนเดิมแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยไอ้เนี่ย
I got you.
3 2 1
Bad girl.
Is it bad that I never made love? No, I never did. But I should know how to
I want you to.
Up being bad girl. I prove it to you. Can't promise that.
หนึ่งสองสาม
Bad girl It's a very that I know you man love but I know you man huh.
อันนี้บรรยากาศก่อนที่เราจะไปนี่ ไอเบสไอเบส ไอบาส
ไอสเปซมันเตียงนอนปะ เป็นใครเขาโปรโมทให้เนี่ยเขาบอกเดินโชว์หน่อยไอ้เหี้ย
เหมือนกัน
เดินโชว์ความอ้วนปะ
อุ้ยเห็นหมอยเลยเฮีย
เชี่ยหอย
แล้วกูทำนี่ให้อะไรก็ผิด เดี๋ยววันนี้กินข้าวเสร็จแล้วรอพัก2 ชั่วโมงแล้วก็ไอเบสเนาะ
ไอซ์บาร์
ไอบาส
มึงเลิกเบสก่อนบาสก่อน
โทษโทษอุ้ยพ่อแม่ธรณี
ธรณี อะไรเนี่ย แม่ธรณีอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
อ๋อไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เลยอ่ะ
วันนี้อ่ะปิดกล้องก่อน ปิดกล้องเลยปิดกล้อง ขอบคุณของขวัญมากนะเว้ยอันนี้ เป็นแว่นใช่ปะแว่นเอาตัดอ่ะ
ใช่
ของเป็นอะไรไอศครีม
โยเกิร์ต
โยเกิร์ต จากญี่ปุ่นแล้วก็เป็นแว่นจากญี่ปุ่นเหมือนกันขอบคุณด้วย
ไม่เป็นไรเว้ย
คนละเสือก power ภูมิอ่ะ
ฮะ
ตัวมึงอะ
อ้าวแปลว่าอะไร
แต่ว่าภูมิใจในตัวมึงเว้ย
อ๋อ
ไป
เออ
โอเวอร์หรอ
อันนี้ก็ไปเรียนอังกฤษมาตั้ง4 ปีกูไม่เคยได้ยินคำนี้เลยเว้ยมึงคิดคนใหม่ปะ
ถ้ามึงเรียน10 ปีอ่ะมึงจะได้ยินคำนี้
กูว่าแล้ว
แต่ว่าถ้าเรียนแค่4 ปีเราไม่ได้ยิน
เฮ้ยกูชอบถ่ายอ่ะกูเป็นตากล้องดีกว่าแต่กูถ่ายเหี้ยมากเลยเว้ย
เฮ้ยกูได้แล้ว กูได้คนจ้างถ่ายแล้ว
อะไรนะ
มึงเองเว้ย
อะไรนะ
กูได้คนทำยูทูบไง3 คน
คืออะไรไม่เข้าใจเออเดี๋ยวกูเป็นคนถ่ายให้
แล้วมึงก็เป็นคนเรียกรถอ่ะแล้วมึงเป็นคนถ่าย
เออแล้วมึงเป็นอยู่เฉยไม่ต้องทำอะไรอ่ะ ตัดคลิปเอา
ตัดคลิปน่ายากกว่า
เออก็ไม่เป็นไรเว้ยถ่ายยากสุดเว้ย มึงคิดดูดิว่ากูต้องถือกล้องแบบนี้นะเว้ย ไปดู iPhone 17 Pro อีกเครื่องปะ
มันก็ถืออยู่อะแต่กูไปรีวิว
แล้วกูถืออย่างงี้มันจะปิดไมค์ปะ
ไม่ปิด
เพราะว่าลำโพงไมค์มันอยู่ตรงนี้นี่
Pro อ่ะแม่งจะแบบว่าได้ยินเลยเว้ย
อ๋อแต่เครื่องนี้ iPhone 4 คนดูไม่เห็น
นี่ครับ
ไอ้แค่นี้เล่นแต่โทรศัพท์คุยกับใครนะ
คุยที่อะไรไม่ใช่กูดูไอซ์บาร์
อ๋อ
80,000เนาะที่ซื้อมา
ไม่ใช่
256เนาะ อย่าพูดเขาก็
ซิม
แต่นี้ราคาเต็มนะของมึงผ่อนปะ
ไม่รู้ปะ ไม่ผ่อนครับ
โอเค
เฮ้ยชัดไปนะ
ก็เลยใกล้ๆกูปะ ไอ้เหี้ย <coughs> มึงไปตัดเอาเองนะเว้ยเดี๋ยวกูถ่ายนานๆ
ได้ มึงจะถืออันนี้ตลอดเลยเหรอ
YouTube ชื่อช่องอะไร เออก็นี้เป็นแบบอันคัดอะ
ก็ถูกอ่ะ
ก็ไม่ต้องตัดปะตรงเนี้ยแหละ
ใช่ที่ไหนเนี่ย
เชียร์โคตรออร่ามุมข้างเหมือนณเดชน์เลยอะ พอหันตรงปุ๊บแบบเหมือนมาริโอนิดนึง
หันตรงหันตรง หันซ้าย
อันนี้เหมือนใหม่ดาวิกา
มึงข้ามเพศเลยเหรออ่ะกูของกูอ่ะของกู
อ้าว
เชียร์ต่องอินเตอร์
<laughs>
อาหารตรง
แก้วแก้วแก้ว
อ่ะหันนี่
อาหารนี้อ่ะคล้ายๆเลยเฮียจิน
<laughs>
ทำไมกูไม่มีดาราเกาหลีเลยเหรอ
ก็เฮียจินปะไม่เกาหลีตรงไหนวะ
อ่ะถึงญี่ปุ่นแล้ว กูพามึงมาเที่ยวญี่ปุ่นใช่ปะ
โอเค
เชี่ยกูรู้แล้ว
We're in Japan.
กูเป็นคนถ่ายรูปเว้ย
Yes, Japan.
กูต้องหารูป
Can you call me boss? Yeah.
Yeah.
ทุกคนหันมามองกูอย่างเงี้ย
เหี้ย
My name is อะไร
My name is นิติภูมิ boss.
โอเค ก็แบบ ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษดี
I'm
ไอ้เหี้ยไอ้สัส เพื่อนกูมันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วอ่ะมึงยังต้องให้เพื่อนกู
มึงบูลลี่ปะ
คือกูถ่ายเหี้ยมากเลยเว้ยกูแบบสลับไปสลับ
เก่งอีกเหรอ
มึงรู้ปะว่ากูอ่ะกูเห็นบันไดอันเนี้ยกูคิดถึงใคร
มา ชื่อของใคร
พี่กิ๊ก
คิดถึงมึงอ่ะ
ทำไมวะ
ตอนมึงตกอ่ะ
กูตกตอนไหน
ที่มึงไปดูหนังอ่ะตอนนั้นปะแล้วมึง อันน่ะลงผิดอ่ะ
เฮ้ย
มึงคนทำความเสื่อมอยู่แบบนั้นรู้ปะ
อะไรนะ
มึงไปดูหนังกับกูใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วมึงก็เลยเดิน ไอ้แม็กก็ไปแล้วมึงก็เดินลงบันไดเลื่อนอ่ะ
อ่า
แล้วมึงก็ตกอ่ะ
กูตกบันไดเลื่อนเหรอ
เออ
จำไม่เห็นได้เลย
มึง จริงปะ
เออ ไอ้แม็กจำได้ปะ
กูจำได้เว้ย
อ้าว
มึงเออไปปะ
กูไม่รู้อ่ะ
กูรู้แล้วมึงทำไม
สูดแก๊สเยอะไอ้เหี้ย
แกสี่ ไม่เถอะ
เฮ้ยอยู่ใกล้นะเว้ยไม่ไกลนะเนี่ย Secret Garden อ่ะ
ไม่เราเนี่ยเราอะไรไปอ่ะ
เอาเดี๋ยวกูเรียกให้
เดินไปเถอะถ้ามันไม่ได้ไกลอ่ะ
2 กิโลอ่ะ
ของพอดีไอ้
แต่ว่าเดินได้นะเว้ยชิวๆ เดินไปเสร็จปุ๊บก็ย่อยหมดพอดีอ่ะ ผอมเหมือนเดิมไม่ได้กินอะไรเลย
เฮ้ยมึงเดินวนมาทำเหี้ยอะไรกูเพิ่งนึกออก
คือกูถ่าย
50 บาท
เสื้อคู่ครับเป็นแฟนกัน
ทำกูอ่ะ
ติดเดียวแหละ
กูร้องเกงคู่นะเว้ย
ปิดเอทปะ
ใช่
มันสลับกล้องยังไงเอ้ย
จะไปเจอที่ไอซีแล้วก็แปะเข้านี่ลงไปนู่น
แปะ
มึงลองดูกูดิ
แอบฟังกันนะครับว่า แบบ ดาว TikTok เขาคุยอะไรกันมันได้ยินปะวะ
เสียงความรู้สึกกูอะได้ยินมันตัดเสียง
อ๋อเหรอ
มันโฟกัสเสียงที่ถ่ายกันเลยเว้ย
อ๋อเหรอ
เออ
แล้วมึงโฟกัสเสียงกูปะ
โฟกัส
แต่ว่ากูไม่ได้อยู่ในคลิปนะ
โฟกัส
โอเค
มึงต้องแบบ quiet don't be noisy
Quiet alright
เอาจริงๆอ่ะ กูใช้ AirPods ก็เหมือนได้ iPhone 17ถ้าจะพูดถึงเรื่องไมค์อะไรเงี้ยเผลอๆมันจะเงียบกว่าด้วยเห็นปะไอ้เหี้ยเปรมถามกูอ่ะเอามึงออกมายังเนี่ยอยู่บน
กูดูข้างหน้าดีกว่า
เออ
เสียงมันเงียบเกินอ่ะไอ้เหี้ยกูพูดตรงกูไม่ต้องซื้อก็ได้17อ่ะ
กูต้องเดินข้างหน้าปะ
จริงๆอ่ะมึงควรซื้อ 17 ด้วยเพราะแม่งแพงกว่าตอนเนี้ยหมายถึงว่าละมัน
กูแบบอยู่เฉยๆใส่ AirPods อะไรจบเลย
iOS มันก็อัพแล้ว แบบก็อัพแล้ว ความใหม่ก็อัพแล้ว ถ้าในพูดถึงเรื่อง14อ่ะเข้าใจปะมันยังแบบ
แต่บางทีกูไม่ชอบไงที่แบบว่าการที่เปลี่ยนสายชาร์จเป็น
14 แต่กู 17
Android ไอ้เหี้ย Android เขาใช้ Type C กันนี่
อืม อืม
กูยัง Lightning กูยังอยู่ใน iPhone กูอยู่ในรุ่น iOS อะตอนเนี้ย
แต่ถือว่ามันเชย
อืม
ยุคเปลี่ยนไปถึงไหนแล้ว
อืม
Android มันก็ดี
ทำไมอะ
มึงเดินให้มันแบบตรงๆกันหน่อยดิไอ้สัตว์กูถ่ายยากอะเว้ย
เฮ้ย Android ก็ดีเพราะฉะนั้นกูก็เลยมี2เครื่องเลยไงกูไม่ใช่ Android มีแค่ iOS มันพูดกับปาก
กูก็มีอีกเครื่องหนึ่ง เป็น AirPods
ดูตัวให้กูเลยนะเว้ยกูต้องดูกล้องอ่ะพอดีกูเป็นตากล้องมืออาชีพเกิน
โคตรมืออาชีพอ่ะ มีการเล่นมุมกล้องด้วย
เออดีรออะไรอ่ะ
แต่คนข้างหน้าเดินแม่งอ้วนนะเว้ยลองดูมุมกล้องดีๆ
ไม่อ้วนเว้ยมุมกล้องในนี้แบบดูตัวเล็กมากอ่ะ
ถ้าลองสังเกตดีอีกอย่างหนึ่งอ่ะมันจะเดินบิดตูด
ก็เพื่อนกูเซ็กซี่อ่ะ
เหี้ย ก็จริงอ่ะ
ก็ถูก
ก็มึงอิจฉาที่เพื่อนกูตูดใหญ่ทำไมวะไม่เข้าใจ
แม่งปกป้องเกินไปอ่ะ
ใช่วันนั้นอ่ะ
กูสูงสัตว์อ่ะ
เราไปเล่นฟิตเนสใช่ปะบอกมันอยากได้ตูดมันอยากได้ตูดกูตีเขาจะได้ไอ้นี่
เออ
แต่คืออันนี้เขามันทำไม่ได้ไงเนื่องจาก เนื้อน่องในตูดมันอะไม่ค่อยมี
เออ
เออ
คือมึงแบบตูดแบนก็ยอมรับว่าตูดแบนอ่ะ
ตูดกูไม่ได้แบนเขาเรียกว่าวีราย
อ๋อ
อะ
ฮะมีลายด้วยเหรอ
อยู่ข้างหน้าด้วยซ้ำ
ไอ้เหี้ย
เออตูดก็มีลายอ่ะไม่ชอบเลย
ตูดกูมีที่คนเคยอ้วนอะเป็น
แต่ตูดกูเซ็กซี่นะเว้ยถ้าทุกคนเห็นไม่
เอา
ไม่ใช่ตอนนี้
ถ้าคลิปนี้20 ล้านวิวขอคันนี้นะกูอยากได้เล็กครับ
ไม่ถ้าถ่าย YouTube แล้วคลิปนี้ดังอ่ะเดี๋ยวกูจะขับรถมารับพวกมึง
โอเค
คันนี้เหรอ
อันนี้ใช่เป็นเงินบริษัทกูเองแต่ว่าพวกมึงได้ค่าคลิปคนละ
เออ
เฮ้ยมีบริษัทด้วยอะ
500เหมือนเดิม
ราคาเท่าวิวอ่ะไอ้เหี้ย
กูให้ค่าคลิปมึง500เหมือนเดิมใช่ไหมเลี้ยงกินกับข้าวก็ได้
โอเค 500ต่อคลิปปะ
ใช่
อันนี้คลิปที่10แล้ว
ฮะ
เอ้าก็กูกดอันนี้เป็นรอบที่10 แล้ว
คลิป กูตัดก่อนได้ไหม
อ๋อ
เราไปหาปั๊มยอดวิวเล่นๆไหมแล้วก็แบบว่าคนเขาสงสัยเว้ยว่าแบบดังมาได้ยังไงแล้วเขาก็เข้าไปดูเว้ย
เออ เออ
เชี่ยเอาไหม
โคตรลั่นอ่ะเอาดิ
เชี่ยน่าทำเนาะ
แต่ความดังของมันอ่ะ ไม่เท่ากู
เข้าบ้านเถอะ
ไอ้ควายเราทำร่วมกันมึงจะขิงกันทำเหี้ยอะไรฮะ
ตากล้องแอบเดียวปะ
อ้าว
หนึ่ง
คือว่า
กูไม่พูดแล้ว
มันแอบเดียวเล็กๆอ่ะ
little bit
จริงๆนะครับร้านพวกเนี้ยก็คือสวยเนี่ยไม่ต้องบ่งบอกเลยว่าหน้าตาไทยหรือไม่ไทยเขมรล้วน
อ่า
100%
เออกูก็ว่าอยู่
เอามึงบูลลี่เพื่อนบ้านปะ กูก็ไม่ชอบเหมือนกัน
ก็มึงยิงบ้านกูก่อนอะ คือใครเริ่มนะดูกูลืมอะ
อย่าเลยเฮียเดี๋ยวดราม่า
ส่วนคนวันนี้กลุ่มมันกุบ้า
สวัสดีสวัสดีแฟนคลับชาวเขมรก่อน
มิงกระบา
วิเชียสัตว์โดนเล่นนะอย่างนี้เชี่ยเผื่อมีคนเขาเป็น
จบแล้ว คนแถวนี้เขาเป็นหมดแล้วเว้ย
มึงรู้ได้ไงเนี่ยมึงรู้จากอะไร
มึงคนแรก
กูนับมึงเป็นคนที่สองครึ่งอ่ะ
ไอ้เป็นคนที่สาม
โอ้ยเชี่ย
สามเต็มด้วย
หน้าแซ่แต่ขนาดนี้เชี่ยไม่น่าใช่
ไอ้เป็นว่าฮะ
แล้วถ้าแซ่ตั้งอ่ะตั้งกับพี่กิ๊กกันดิ ไรเฟรมอ่ะ มึงแซ่อะไรเนี่ย
แซ่โอครับ
เชี่ยกูไม่มีแซ่ว่ะกูไม่ใช่คนจีน
โอ้โห
ชายแท้ว่ะเชี่ย
แต่พอแข่งแม่ใส่เสื้อคู่เก
พูดจริงไม่พูดเล่น
เรื่อง
ไอ้แม่เขาสวัสดีมึงปะ สวัสดีครับอ่ะเราว่ายังอ่ะ หยิงไปปะ นั่นคือละ
Hello
มึงดูบ้านกูใหญ่
we
ปะ
are going to be
โทษครับ ความจน
traveling in Bangkok today.
เป็นสิ่งน่ากลัวนะครับตอนนี้ความจนเป็นสิ่งน่ากลัวเพราะฉะนั้น
Bye bye.
คือตอนนี้ความจนเป็นสิ่งที่น่ากลัวเพราะฉะนั้นแบบว่าอันนี้คือทาง
อ้าว กูกลับมาอยู่ปะ
เป็นทางขวาเรากลับไปทางซ้ายจะเป็นความจนที่สิ่งที่น่ากลัว
กูขวาแล้วนะ
มึงว่ากูปะ
เชี่ย ปีศาจอุดรอ่ะเอ้ยมันโดนเปลี่ยนชื่อในอาวี
เออ เปลี่ยนชื่อโคตรเหี้ยชื่ออะไร
มันไม่ใช่แอคเขามึงหรอ
มันแอคกูนี่แหละกูให้มันไป
ไม่ใช่
แล้ว
เล่น
เรื่องไม่ใช่แอคตัวเองเล่นอ่ะ
แล้วแฮกกูโดนแฮกหมายถึงว่ากูเข้าไปไม่รู้แม่งเข้าไม่ได้แล้ว แล้วกูก็เติมไปเยอะมาก กูเชื่อมในเฟซอะแล้วเฟซกูมันหายไปไหนก็ไม่รู้
เออ
จริงปะ
จริง
บอต้นจ้านะ อะไร
เฟซกูไม่ได้บอต้นจ้าด้วยอ๋อเออ
มันบอต้นอะไรอ่ะ
หมายถึงว่าชื่อน่าชื่อ
บอต้นไม้เหรอเฮีย
อาเวียกูบอต้นจ้า
ใช่ อุ้ยแต่ว่าไอดีกูใช่ไหม
ไม่ใช่อะไร
บอต้นเค
ก็กูงงมากเลยว่าแบบว่า
แฝดปะ
แต่แม็กดมเค
กูเลิกแล้ว
กูใส่เสื้อเป็นแฝดกันเว้ยวันนี้
แล้วกูมาสีขาวเพราะว่ากูเก๋สุดมันดูแพง
พวกมึงเป็นพ่ออ่ะ
ไม่มันดู
เออเฮีย
แพงด้วยซ้ำอ่ะ
คุณพ่อวัยใส
คุณพ่อวัยใสไอ้เฮียพ่อเด็กไอ้สัตว์
ไม่แต่ยุคอาวีมันในซีซั่น2ไอ้ ลิงกับอันเนี้ยลิงกับ มูหลาดอะมันมาตอนซีซั่นไหน
นู่นแหละ
สี่ปะ
กูเติมมันนะเว้ย เติมตัวเลยอะโคตรดูเก๋ในหมู่เพื่อนพระประแดงอะ
จริงปะ กูเติมแค่50 บาทเท่านั้นวะเจ้าลิปโป้อย่างเดียว
อ๋อกูเหรอ กูเล่นแล้วกูเป็นนักแข่งไงกูก็ได้ฟรีอาวีก็ส่งให้กู
ควายมึงเติมซื้อลูน
มันมีคนเล่นให้มึงปะ
เอ้ยเชี่ยอันนี้ก็มีไม่กูขอโทษเอาไปหมุนลูกแก้วอ่ะเพื่อกูจะเอาตังค์ไปซื้อลุง
เอาลูกแก้วแดงปะ
ใช่ กูดูว่าดูโง่อ่ะกูไม่อยากได้เลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย skin ลูกแก้วแดงสมัยนั้นคือแบบแรงสุดเลยเว้ย
เออมันแรงจริงๆนะเว้ยมันแรงจริง
เออ
ไอ้เหี้ย
แล้วตอนที่มึงแข่งอ่ะมีคนเล่นให้มึงแทนปะ
ไม่มี
โตเกียวปะ
ตอนนั้นกูอยู่ป .6 อ่ะไอ้เหี้ยกูอยู่ชมรมอีสปอร์ตอ่ะตอนนั้นอ่ะกูจำได้
โตเกียวบอย
กูได้ที่หนึ่งอ่ะกูได้เป็นแชมป์อ่ะ
เชี่ยโคตร mood อะแบบแสงสวยสัตว์อะ
ไอ้เหี้ยสกอร์กู07อ่ะไอ้เหี้ยเพื่อนกูแบกทั้งนั้นเลยเมื่อก่อนอ่ะ
แม่งเหมือนแบบพระเอก MV เลยอะเชี่ยข้างหลังเหมือนปัญญาบเลยอะแล้ววิวข้างหลังแบบ โคตรตึงอะ
ตกปลาอยู่
อ่าฮะ
กูทำงี้ มึงทำยังไง
จังหวะนี้
ใช่ไอ้เหี้ย
อะไรเต้นมา
จังหวะนี้เลย ปะปิ๊บปะติ๊บปะติ๊บเตียนตราปะติ๊บปะ
อะไร
อ้าว
ไอ้นี่อยู่ไหนแล้วนี่อันนี้คือตรงไหนบอสอันนี้ชื่ออะไร
มึงดูแมปปะเนี่ย
เมื่อกี้สวัสดีไปแล้วตอนนี้พร้อมพงษ์ครับ
ให้เขาล็อกปุ่มนี้ออกเถอะ
ไหนๆกูก็เป็นเจ้าของเอามานี่แหละแต่กูก็ยังเป็นเจ้าพ่อลุยตอนอีกทีหนึ่งอ่ะ
อืม
ถามพ่อเรื่องว่าจะให้เช่าไหม ที่ในของพ่อกู
อะไร
คือครึ่งบนอะครึ่งบนเหมือนแต่งตัวดีนะทั้งคู่อะ
พ่อมึง ก็กูซื้อไปแล้วกูไม่ต้องเช่าแล้ว
แต่ว่าแบบ
พ่อกูซื้อต่ออีกทีนึงเนี่ย
พ่อกูจะไปเกษียณอ่ะ
มึง
เขาจะเกษียณแล้วอ่ะ
พวกมึงแบบดูแต่งตัวดีกันมากเลยอะถ่ายแค่ครึ่งบนอะ
ไอ้เหี้ยตากล้องพูดแรง ตากล้องพูดแรงสัตว์อ่ะ
แบบมึงใช้ชีวิตอยู่ได้แค่ครึ่งบนเท่านั้นอะ เฮ้ย
มึงไอ้เหี้ยมึงแผนตากล้องดิ
มึงอ่านกลับ
แผนตากล้องดิไหนแผนตากล้องหน่อย
เฮนี่ครับโอมานี่
ไอ้เหี้ย
โอนมันนี่ป่ะ
โอมานี่ดิรออะไร
ไอ้เหี้ย
เนี่ยเดี๋ยวสอบมันนี่อ่ะ
ไอ้เหี้ย เหมือนปลานิล เพราะว่า ปลามันจะไม่มีจมูกอ่ะ แต่มันมีครีบ ครีบตรงนั้นก็เปรียบเสมือนจมูกของมันที่มันยาวๆอ่ะ
อ่า ไอ้เหี้ย
แมกนีเซียมก็ไม่ได้ดีหรอก
ยาวจริงนะเนี่ยดู
อันนี้ถึงที่ไหนแล้วถึงที่ไหนแล้ว ตอนยังอยู่คนเดียว พูดเลย เดินบิดตัวจริงนะเว้ยมันมาดิ ปะ มันเดินบิดตัวจริง มันเดินบิดตัวจริง
อะไร
กูบอกแล้วมันเดินบิดตัวจริง ลองดูมันดิ
เออเออเออ มันเดินมีตูดเนาะ
มันเดินบิดตัวเว้ย
ก็ใครเข้าออกแล้วกูปิดมาป้าก็เดินปิดตูดอ่ะไอ้เหี้ยก็ตูดกูใหญ่อ่ะ กูปิดจริงด้วย ตอนแรกคิดว่าไม่ปิดไม่เดินปกติ
มันไม่บิดเว้ย
คือกูสังเกตมา แม่งเหมือนเป็นเกย์นะเว้ยตอนแรกอ่ะ
ไหน
กูมากินไอ้เนี่ย 7,000อ่ะกินกันมื้อเดียวอ่ะของญี่ปุ่นอ่ะ ตอนที่กินของญี่ปุ่นมันถูกกว่านี้
คุณประสบภัย
อันนี้คือมึงไม่เอาแล้วป้ารองเท้าอ่ะ
คือกูแบบ
รองเท้ากิโมโนอ่ะ
กูเดินไปแล้วกูลืมแค่รองเท้าอย่างเดียวเลยอ่ะ
เขาเรียกว่าเกียร์ครับ
อุ้ย นารูโตะไอเฟมนารูโตะไอเฟม
เชี่ย
แล้วที่ตรง แอบเบียร์เล็กๆ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
อุ้ยแต่แบบเหมือน มันเป็นแค่เมฆนะเว้ย
พันธมิตรนินจา
อันนี้แซลมอนเนาะ
ความเป็นเมฆของมันอ่ะ เพราะมันเครียดแล้วมันยังไม่ใช่ไม่ใช่ หรือใช่วะกูไม่แน่ใจ เอสเต
เอสเต
เอสเตเอสเตเอสเต
อากาลีนามากับโอ เอสเต เอสเต
เอสเตเอสเต
สลีปดีเปล่าวะ
อากาลีนาอามินา
กูแค่ซูมอ่ะ แบบตอนนั้นกูไม่ได้ Android มาใหม่ๆใช่ปะ ว่าซูมตรงเนี้ยแล้วแม่งขึ้นไปเห็นแบบว่าผ้าใครไม่รู้อ่ะแม่งติดอยู่อ่ะ
อ่า
แล้วเป็นผ้าที่แบบ แม่งผ้าเหี้ยมากอ่ะมึงกับกางเกงในอ่ะ
เชื่อค่ะกูไม่มองกล้องกูยังถ่ายดีเลยอะ
จริงนะเว้ยเฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะยักษ์
มึงเคยซื้อ iPhone 6 Plus ใหม่ๆได้ปะที่มันมี slow motion อ่ะมึงเล่นกันปะ
เคย เล่นในที่เราปัญญาอ่อน
ยุคนั้นแม่งต้องเล่นอ่ะ
มันมีตั้งแต่5แล้วนะเว้ย
จริงเหรอ
เฮ้ยหรือยังไม่มีวะ
ฮะ กูใช้ห้าไม่ทันกูใช้ห้าไม่ทันกูไม่ใช้
กูไม่ได้ใช้6กูใช้4 5แล้วก็ไป7เลยอะ
กูใช้6 7 8
แล้วตอนมึงถ่าย slow motion มึงถ่ายอะไรกัน
แล้วกู ไป 10 11 12 13 14
กูถ่ายตีพุง กูถ่าย
กูถ่ายน้ำหยดในใบไม้
กูถ่ายแบบต่อยพุงเพื่อนให้มันแบบบุ๊บบุ๊บ
แล้วก็ห้องนี้
โคตรเบียวอะ
ปุ้ น ทำปากเบิ้ลๆ
กูว่าทำเหี้ยอะไรเนี่ยอุ้ยร้านนี้นะครับแพนได้ไหมเนี่ยร้านนี้แพนได้ไหมเนี่ย
เอาป้า ดูหน้าก่อนดูหน้าก่อน
7 7อะ
เราเจ็ดล้านด้วย
ชิวๆแม่งไอ้ซูมซูมไกลๆไม่งก็สวยนะ
แอบซูม
ใกล้ๆเริ่มไม่ใช่แล้ว
ลืมเข้าโหมดซูมป่ะเมื่อกี้
เออเนาะ
เย้โหมดเบลอร์มึง
เป็นเหี้ยอะไรอ่ะอ้าวเฮ้ย
โหมดซูมเข้าซูมอ่ะ
กูก็ยังอยู่นะบอตรงนี้นะเว้ยเพลงอะไรตังค์ไม่พอเหี้ยโปร
อันนี้นะเว้ยซื้อคอนโดแถมจักรยาน
ฮะ
ใครจะไม่อยากได้วะ
คงไม่อยากได้หรอกไอ้เหี้ย พอดีบ้านมี private jet แบบเล็กๆอ่ะประมาณเนี้ย แล้วกูแบบแตะทีนึงมันขยายขึ้นมาอย่างเงี้ย
เล็กไปปะ
ขึ้นมาอย่างเงี้ยอ่ะแตะทีนึงขึ้นมาอย่างเงี้ย
มึงดูแอนมดเยอะเกินไปปะ
กูสามารถนั่งได้เลยอ่ะ ฮะดูเลยนะ
แอนมดอ่ะ
แอดแมนไอ้เชี่ย
อ๋อ
มึงน่าจะซื้อนี่เนาะไม้เซลฟี่อ่ะ
เออเหี้ย
เออ
แล้วก็กดถ่าย
เดี๋ยวกูจะซื้อละ ถ้ามึงมา
เอางี้มึงก็ไม่ต้องการกูแล้วดิ
บ่อยๆอ่ะกูก็จะซื้อให้มึงถืออยู่ดีเว้ย
อ๋อโอเคเว้ยไม่ไรกูไม่มีงานทำอยู่
ขาปัดก็ไม่ต้องแล้วอ่ะตากล้องดีกว่า
เออ
ขาปัดไม่ต้องตากล้องดีกว่า
อาชีพเสริมดีวะ
เชี่ยแล้วมันถือดีนะเว้ย
เออ
ถือนิ่งจัดอะกล้ามออกเลยเนี่ยโอ้
เออ
รออะไรอ่ะ
โหคนสวยเลย
กูตั้งชื่อคลิปได้แล้ว
ว่า
ขาปัดไม่ต้องตากล้องดีกว่า
<laughs>
ไฮไลท์คลิป
ไอ้เหี้ย
โคตรคำคมโจ๊กเกอร์อ่ะ
โจ๊กเหรอครับ ไม่ได้ตลก
อ้าว
ตลอดขนาด
โอ้ย ก็ไม่ตลาดไอ้เหี้ย
เนี่ยกูมากินร้านญี่ปุ่นแถวเนี้ย
จริงๆอะแถวนี้มันถือว่าเป็นแบบว่าแถวเนี้ยมันเกินตรงไปนิดก็ Wine Connection แล้วนะมึง
ใช่แต่ว่าเออร้านอาหารแถวนี้มัน
จริงปะ
overprice มากเลยอะ
อ๋อเออใช่ ไปแดกปะ
ไม่แดกเหี้ยแพง
เอา
กูไม่กินหรอกไอ้เหี้ยกูให้ทิปมันตั้ง100
100
100
มึงก็ยังให้
อ้าวไอ้เหี้ยกูจ่ายแบงค์พันไปอ่ะ กูแดกข้าวเพิ่มไปกี่อย่างอ่ะ900ไอ้เหี้ยร้านเป็นโคตรแพงอ่ะ
ให้ต่อ
มันแดกไอ้ช็อกโกราวิโอลี่เว้ยแล้วก็
อะไรไม่รู้อะแต่วันนั้นกูจะสั่งทีรามิสุแต่ว่ากูไม่กิน
มันเป็น
เออ
วันนั้นกูลดความอ้วน
อาหารอะไร อาหารประเภทอะไร
เป็นแบบว่าก็ไวน์ connection ในเกี่ยวกับไวน์ฝรั่งเศส
อิตาลี
หรือเปล่ากูไม่รู้
กินบ้ากินบ้าเดี๋ยวกูไปเสิร์ฟให้
ประเภท ได้
มันไม่ได้เสิร์ฟไอ้เหี้ย
ขอเหยียบได้เปล่า
นิดหน่อย
อย่าเลยเว้ย เชื่อกูทำหลายงานสัตว์ไปทั้งเด็กเสิร์ฟไปทั้งตากล้อง
อุ้ย
มึงแค่เด็กเสิร์ฟ
ไปทั้งแบบเด็กขาปัด
ที่แต่ว่าแบบว่า ตอนแรกกูช็อกอยู่นะที่แบบว่าแม่งบอกว่าเงินเดือนมัน400อ่ะ
อะไรนะ
เงินเดือน <laughs> เดี๋ยวไม่ใช่กูพูดกับกูว่าเงินเดือนมึง400อ่ะ
กูได้วันละ500 เว้ย
400กูไม่ทำดีกว่าป่ะ
กูได้วันละ 500ตอนนั้นอ่ะ
เงินเดือน
เหี้ย แล้วก็เลย 400
มึงก็รวยเลยดิได้วันละ500อ่ะ
ใช่ เฮ้ย
แล้วพ่อไม่ให้ตังค์อีกปะ
หรือไม่ถึงวะ
ไม่ถึง
กูทำไอ้เนี่ย
400 เหอะ
ชั่วโมงละ60 บาทใช่ปะ
เออ
แล้วก็ทำวันละ6 ชั่วโมง
ก็บางทีมึงทำไม่เต็มอ่ะ
ไม่แล้วทำไมถึงเลือกไปที่เราไปทำ
เออ
โอ้โหก็36เองอ่ะ
ทำไมถึงเลือกที่จะไปทำ
เออก็ไม่ถึงว่ะ
ก็400ไง
เออดีวะ
แล้วทำไมถึงเลือกที่จะไปทำ
ก็แบบกูจนไงไม่มี
ฮะ
ช่วงความรู้จักแม็กกี้
ไม่มีหรอกหมดแล้วจ้า
อ้าวไอ้เหี้ย
เดินไปเดินไป
ถ่านไฟเก่ายังร้อนรอวัน หรือฟื้น
กินดิเชดปะ
แล้วคนมาทีหลัง
กินดิเชดปะ
แล้วมึงอะไปใส่เพลงเศร้าๆนะเว้ยแล้วก็ตัดสโลว์
เออ ได้แต่กูจะตัดให้แบบดูเศร้าสัสๆอ่ะ แบบเพิ่งอกหักมาใหม่
เออ
กูเดินจนอ้วนอ่ะไอ้เหี้ย
อ้วนอยู่แล้ว
แต่ถึงแบบช่องเราเติบโตหรืออะไรอะ
เออ
เราก็ยังใช้คอนเซปต์ที่ว่าเราจะใช้
เออ
iPhone เหมือนเดิมนะเว้ยเราจะไม่ใช้กล้องดี
โอเค โอเค
เพราะอะไรรู้ปะ
เราไม่มีปัญญาซื้อหรือเปล่า
กูเปลืองตังค์กูจะไปตีหลี
เอาไอ้สัส ไม่เดี๋ยวคลิปที่3กูก็ซื้อ
มึง
iPad แล้วเพราะว่ามันได้กำไรเยอะทำ YouTube อ่ะเดี๋ยวกูรอซื้อ iPad แล้วสปอนเซอร์ไม่ต้องเข้านะเปิดไว้ก่อนเพราะว่าไม่รับ
รวยอยู่แล้วพอดีสปอนไม่ต้องว่ะ
อันนี้ถ่ายคลิปสนุกแต่ไม่จะเอา
เดี๋ยว ไอสัตว์รับหน่อยไม่รับที่อะไรรับหน่อย
เออรับ แต่ปกติกูลุกอย่างเดียวนะเว้ย
สปอนเซอร์ทำให้เติบโตนะเว้ยที่พูดถึง
กูแบบว่ามีตังค์แล้วอ่ะ
อ่า
ไม่อยากรับสปอน ขนาดลิซ่ายังรับอ่ะ
ดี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 
แต่กูเป็นใครอ่ะ
Boss Ton เจ แค่โมลี่แฟนอ่ะจูแข็งแข็งอ่ะ ส่วนใหญ่ อยู่ในขั้นกลางๆอยู่ในถังขยะด้วยตอนมันทำอ่ะ
แอบมีกลิ่นสตอ
ด่ากูป่ะไอ้เหี้ย
เยี่ยแล้วมุกยี่นี่ไม่ค่อยมีใครดูลูกในสาวคน
เฮ้ย
เออ
เลยค่ะ
ทำไมมัน เตี้ยจัง ว้าวปะ
เตี้ยเหมือน ไม่เหมือนแม็กอะ จะถึงได้ยังอ่ะเอาจริง
เลยวายคอนเนคชั่นปะเนี่ย
ด้วย เหนื่อยยังอ่ะ ได้เรียกเราหน้าทีเดียวฮะ
เดินได้เว้ย
ไม่เป็นไร เดินไปวายคอนเนคชั่นก่อน
ไม่เป็นไรอันนึง ไม่เป็นไรมึงหลับป่ะ
อะไร
เดี๋ยวเราให้ฟัง ไอเป็นคราวนี้ สงสัยกูอยู่ญี่ปุ่นนาน ที่นี่แม่งร้อนเนาะ
คือกูขึ้น MRT ด้วยซ้ำอ่ะ
คือแบบว่า สิ่งแม่งเล็กวะไอ้เหี้ย ไอ้หนึ่งนี่มันเนี่ยค่ะ หรือว่าเป็นน้ำอยู่แล้ว
ก็กูเจ็ตแลกอ่ะ
เยี่ยไปอยู่อาทิตย์เดียวสงสัยกูอยู่ญี่ปุ่นนานเกิน
เขายังไม่ได้พูด
ถือของอะไรเยอะแยะ
กูไม่ได้เป็นเบนะเว้ยแต่กูเป็นบอส
บอสอะไร
ก่อนเป็นบอสมันก็ต้องเป็นเบสก่อนปะวะ
แต่ก็จะเป็นเบก็ต้องมาเป็นบอสอะ
จะมันจะปิดแล้วอ่ะกูเพิ่งถึงอ่ะ
ไหนมึงบอกปิด 2 ทุ่ม
ก็มี2 ทุ่มไง
นี่กี่โมง
6 โมง
โอ้โหเหลือเฟือเฮียมึงจะแช่ให้ตัวเปื่อยเลยปะ
คนหลอก
ใช่
คนหลอกกูเองไอ้เหี้ย
ชื่อจักรแลกูเปียกมากเลยอะ
ก็เปรียบเหมือนกัน
ลงไปเดี๋ยวก็ไม่เปลี่ยนแล้วเป็น
ตอนนี้กินสตอหายแล้วเหลือแต่กินจักแร้
ถ้าแบบ <laughs> จับไม่ทันอะช็อตตะกี้
แต่ละกลิ่นมาทีละอย่างไอ้สัตว์
กูไม่มีกูไม่มีไม่มีถึงตัวกันเนี่ย
เรามากินตีนกูเนี่ย
เออ จริงๆนะกูทาเต่ามา
กูไม่ได้ทานด้วยซ้ำอ่ะ
ของเคลียร์นะครับ
กูของที่เป็นสเปรย์อ่ะชื่อว่าอะไรวะลืมว่ะ
X ปะ
แต่ เอออะไรแต่กูอยากใช้ของเนี่ย โชอีโซสปีดอะ
ฮะ
อีโชสปีดอะ
I show speed
ไอ อุ้ยทำไม มันรับนะ
เปิดดูไหมครับ ปิดกล้องก่อนก็ได้นะเดี๋ยวเพิ่งต่อกันเช็คความหล่อกัน
ขอเช็คความหล่อบ้างดิ
ทำไมผมมันเหี้ยอะไรเนี่ยเอ้า
ไม่มีเลยมีแต่ความเสียว
หนึ่งสองสามเราแบ็คโก แบ็คโก
แล้วมันกดถึงเหี้ยอะไรเนี่ยเอ้า 3 2 1
แบ็คโก
bye
เอ
bad girl
Bad girls like
อ
is a baby
you Bad girls like
I
I know you
you
know man
Bad girls like
more again
love it I know man
you I got bad girls like you
คนละเพลงไอ้เหี้ย
อุ้ย17กูไปอีกแล้ว
อย่าห่วงเลยปะ
ก็ลงก็ลง
คือกูจะอ้วกด้วยซ้ำมาตอนนี้กูตื่นเต้นอ่ะ อ่ะ กูทนได้
ถ้ากูแบบลงมาขึ้นมาเลยกูจะดูกากปะ
มึงไม่ได้ต้องมีตั้ง2 นาทีแล้วเปรม
อ่ะจับเวลาเร็ว
เร็วจะลงยัง
ยังแล้วกูลงไงอ่ะแล้วของกูมันเย็นสุดอ่ะ
ทำไมอ่ะเดี๋ยวกูถือให้ก็ได้
มึงก็ลงกันไปก่อนของมึงอะมันขึ้นของไอ้นั่นเลยอ่ะโอเค
มึงจับนาทีเลย
ไป ไป
ไปแล้วเหรอ
ไป
เชี่ยเย็น
มึงไม่ช้าน้องเว้ย
เฮ้ยของกูชิวสัตว์อ่ะ
สัตว์แล้วของกูเรียกอะไรอ่ะ เอาพวกมาคุยประเด็นอะไรกัน
ไอสัตว์คือตอนเนี้ยกูไม่ไหวแล้วไม่อยากคุยเหี้ยอะไรแล้วอ่ะ โอ้ย
มึงว่า
กูไม่รู้อ่ะ
นี่มันเอาของเสียในตัวบอกมาปะ
เอาออกก็พอได้อยู่
ไม่ไหวแล้วกูขอลุกเถอะ
แล้วของกูชิวมากเลยเว้ย
กูไม่ไหว
กูอยู่ในทั้งคืนเลย
ต้องให้มันแขนกูไปด้วยอ่ะ
โอ้ย โอ้
มาแช่ของกูดีมาแช่กันดีสามคน
ย ไอ้เบนมึงเก่งเลยปะ
ของกูไม่เย็นเลยเว้ย
โอ้ย ไอ้เหี้ย ไม่ไหวแล้วอ่ะ
อะไรไม่รู้อ่ะกูเดินอย่างนี้
อันนี้ขาเราเป็นรายการอ่ะ
กูไม่ได้กูเดินอย่างนี้เลย
เป็นไดโนเสาร์ปะ โอ้ย
แล้วกู
ให้บอกอันนี้ไม่หนาวไอ้เหี้ยโคตรหนาว
กูอยากไปแช่ของมึงอ่ะ
มึงอ่ะลองมาดูมึงมาแช่ของกู
เอ้ย พี่ก็เอามือมาด้วยแล้วไม่เป็นไรอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
โอ้ยเชี่ย
เฮ้ยเชี่ย
บอส ของกูก็เย็นเหมือนกันกูบอกแล้ว
เหี้ยไม่ไหว
โอ้ยแค่ขาชาเลยอ่ะ
เชื่อ กูบอกแล้วไอ้เหี้ยกูอยู่ได้ถึงเก่งนะ
และอันเนี้ยอันนี้สรุปสุดแบบ
อันนี้แบบไม่เย็นเลยเว้ย ว่าแล้วปิดอ่ะ
โอ้ ย
ไอ้เชี่ยมือกูเหมือนเส้นประสาทกูมันล็อกอะไอ้เหี้ยมันล็อกอยู่อะ
กูขนลุกไปจนเป็นน้ำอ่ะ
กูกลับไปแช่อันนี้ดีกว่า
ดูดิน้ำกูขนลุกจนแบบ
จบ โอ้ย
อ้าว
เฮ้ยเราทำกันได้ มึงอันนี้แบบอุ่นเลยอ่ะ
เฮ้ย
มันเย็นค้างไว้อะมือกูอะมันออกไม่ได้อะ
ไม่ต้องมาจับมือกูด้วยเว้ย มือก็เย็นเหี้ย เออ
ไม่เรา
เห็นร่างกายแบบว่า
วันนี้ เราจบแค่นี้ก็ได้นะเอาจริง
ไปแล้วพอแล้ว
อย่าลืม subscribe แล้วก็กดติดตาม subscribe แล้วก็กดติดตาม
ปิดช่องเลยปิดช่องเลยปิดช่องก่อนปิดช่อง
subscribe ก็คือติดตาม
อ่ะคลิปหน้าเจอกันญี่ปุ่นพูด อ๋อไม่ใช่
คลิปหน้าเจอกันที่อังกฤษเราบอกไปทำวีซ่าก่อน
โอเค ปิดซับพออยู่ซัมแม่ง